สุดยอดผู้เล่นของ College ตอนนี้ไปอยู่ไหนกันบ้าง EP 2 มาแล้ว เรามาต่อกันที่ปี 2019-20 ครับ และเจ้าของรางวัลก็คือ Obi Toppin ที่ตอนนั้นเล่นให้กับเดตัน และถ้าใครจำได้นะครับ New York Knicks เป็นคน draft เขาเข้ามาด้วยอันดับ 8 ปี 2020 ครับ ก่อนที่เขาจะเล่นกับทีมนี้ 3 ปี และต้องโยกย้ายไปอยู่อินเดียนาเพเซอร์แล้วก็เป็นเพเซอร์เนี่ยครับที่เริ่มทำให้เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น ส่วนปี 2018-19 นะครับ ก็เป็นทางด้านของ zionwilliamson ครับที่ได้รับรางวัลนี้ไป และผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันดีครับว่าเขาคือ draft อันดับ 1 ปี 2019 ที่ถูก draft ไปโดย New Orleans Pelicans และนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เจ้าตัวก็ยังอยู่กับ Pelicans ครับผม คนถัดมาในปี 1718 ก็คือเจเลนบรันสันครับผู้นำนิวยอร์กนิกส์ในตอนนี้นี่เอง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูก draft โดย Dallas Mavericks นะครับเป็นอันดับที่ 33 ในปี 2018 โดยบรันสันนี่นะครับเล่นให้กับ Dallas อยู่ 4 ปีครับก่อนจะโยกมานิวยอร์กนิกส์สถานที่ที่เขาได้เฉิดฉายและโชว์ฝีมือได้เต็มที่ โดยในปีหน้าเขาก็จะยังอยู่กับนิกส์ต่อไปครับ ในปี 2016-17 นะครับแฟรงค์เมสันคือผู้ชนะรางวัลนี้ ซึ่งเขาเนี่ยถูก draft เป็นอันดับที่ 34 ในปี 2017 โดย Sacramento Kings ครับ แต่ทว่าอาชีพใน NBA ของเขาก็ไปได้ไม่ไกลครับผม ส่วนปัจจุบันนะครับเขาเล่นอยู่กับ Limoges CSP นะครับในลีกฝรั่งเศส คนสุดท้ายในคลิปนี้คือเดนเซลวาเลนไทน์ครับของปี 2015-16 เขาถูก draft รอบแรกเป็นอันดับที่ 14 โดย Chicago Bulls ครับและจริงๆ เหมือนเขาจะมีอนาคตอยู่บ้างแต่ดันเจ็บใหญ่ในปีที่ 3 ของการเล่นครับ จนสุดท้ายต้องออกจาก NBA และตอนนี้เขาอยู่กับ Reyer Venezia Mestre ครับลีกอิตาลี